อาหารทะเลเยอะเลย ลงครบลงเยอะ เนื้อของเขาจะแน่น เนื้อของเขาจะเด้งเวลาทานเนี่ยมันจะได้รสชาติความอร่อย เป็นปูในไทยเรานะไม่ใช่ปูพม่านะ แต่ว่าตัวเขาจะใหญ่ที่สุดก็คือ สามถึงสี่ ตัวโล ลูกค้าแวะหาเราเนี่ยต้องไม่เสียเวลา สวัสดีจ้า เจ๊เป้าราชบุรีจ้า ขายอาหารทะเลอยู่ที่สาขาซ่อมสร้างนะคะ เชิญมาดูค่ะอาหารทะเลเยอะเลย ของเราราคาถูกแน่นอนค่ะ ลูกค้าแวะหาเราเนี่ยต้องไม่เสียเวลา ถ้ามาแล้วก็ต้องไม่ผิดหวัง แม่ขายปีที่สี่แล้วจ้า กุ้งเนี่ยนะจ๊ะ กุ้งเนี่ยมาจากจังหวัดราชบุรี ข้อดีของเขาคือเขาจะเป็นน้ำก่อย เนื้อของเขาจะแน่น เนื้อของเขาจะเด้ง เวลาทานเนี่ยมันจะได้รสชาติความอร่อย และปูเนี่ยมาจากจังหวัดเพชรบุรี เป็นปูในไทยเรานะไม่ใช่ปูพม่านะ แต่ว่าตัวเขาจะใหญ่ที่สุดก็คือ สามถึงสี่ ตัวโล แต่ถ้าอยากทานปูใหญ่ของเราก็จะมีปูจังหวัดระนอง อันนี้จะอยู่ที่สองตัวโล บางทีสามตัวก็จะโลกว่า แต่ที่นี่รับประกันเนื้อแน่นอนค่ะ ไม่สดรับเค็มรับคืนทุกกรณีจ้ะ ไม่ต้องกลัวว่าจะเสียเงินเปล่ามาร้านเราจ้ะ อย่างสมมุติว่าหนูอยากทานเผานะลูก หนูก็บอกว่าแม่เผาให้หน่อย แม่คิดค่าบริการ ยี่สิบบาท แล้วแม่ก็แถมน้ำจิ้มให้ด้วยจ้ะ แถมน้ำจิ้มฟรีนะจ๊ะ แต่ถ้าหนูอยากทานผัดผงกะหรี่ แม่ก็ผัดให้ อยากทานต้มยำน้ำใส ต้มยำน้ำข้น อยากทานกั้งกระดานทอดกระเทียม หอยลายผัดพริกเผา แม่ทำไม่ได้จ้า แต่ถ้าหนูบอกว่า แม่อยากจะทำนึ่งซีอิ๊ว แม่ก็นึ่งให้ได้อีก นึ่งมะนาวทำให้ได้จ้า แม่ทำให้หมดค่าบริการ ยี่สิบบาท ถ้าเป็นพวกผัดผงกะหรี่ก็ห้าสิบบาทลูก
ว้าวทุกคนคือได้มาแล้วค่ะ อาหารทะเลแบบสดๆเหมือนยกมาจากทะเลเลยนะคะ นี่คือเราสั่งกุ้งแบบว่าให้เขาแบบตักจากตรงบ่อตรงนั้นอะแล้วก็ให้เขาย่างให้แบบนี้เลยค่ะ น้องกุ้งมาแบบว่าน่ากินมาก เขาก็จะมีให้เลือกหลายไซส์เนาะกินคู่น้ำจิ้มซีฟู้ดแบบนี้นะคะ อืม สดหวานฉ่ำก็อันนี้หอยหวานนี่นะคะ ก็จะมาตัวใหญ่ๆแบบนี้เลย ที่ร้านเจ๊เป้านะคะ ก็จะคัดไซส์แบบนี้ โอ้นี่ หวานมากหอยหวานหวานมาก นี่ค่ะ ที่เจ๊เป้าแนะนำนะคะ ปลากระพงทอดน้ำปลาทอดให้แบบ สดๆร้อนๆหรือว่าแบบที่มาเป็น station ที่เขาปรุงอาหารเรียบร้อยแล้วก็มาเลือกได้แบบนี้เลยนะคะ คือถ้าเทียบกับค่าทำที่นี่ก็คือคุ้มมากทุกคนเริ่มต้น ยี่สิบ นะคะ แม่บอกว่าปรุงให้ได้ทุกอย่างเลย แล้วก็อีกอันนึงที่แนะนำอันนี้ฝีมือลูกชาย คุณแม่เลยนะคะ ก็จะเป็นข้าวผัดปูก้อน ผัดกันสดๆที่ร้านเลยค่ะ ก็คือสั่งมากินกับอาหารทะเลแบบนี้นะคะ อร่อย อร่อยมาก ฟินมาก อันนี้เจ๊เป้าภูมิใจนำเสนอมากนะคะ ทุกคนก็คือปูผัดผงกะหรี่ นี่ค่ะ หอมหอมหอมฉุยแบบนี้เลย แล้วก็ปูตัวใหญ่ๆ นี่คือผัดหอยลายที่แบบว่าเป็นไซส์แบบ big เลยนะคะ ไซส์ใหญ่มาก ผัดให้แบบนี้เลย ดูค่ะ ตัวใหญ่จริง นี่ค่ะ ตัวใหญ่เท่านี้เลยนะคะ
สุดท้ายนะคะ ขอฝากร้านเจ๊เป้าราชบุรีนะคะ อาหารทะเลสด สาขาซ่อมสร้างค่ะ เปิดทุกวันเลยค่ะ ไม่มีวันหยุดนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าในกรณีที่ว่าต้องไปธุระเงี้ย เราก็จะแจ้งในเพจร้านค่ะ หรือว่าจะลงในไลน์ในเฟซอีกทีนะคะ เราเปิด แปดโมงเช้าปิดหกโมงเย็นนะคะ เปรี้ยวปากรีวิว
กด subscribe YouTube เปรี้ยวปากด้วยนะ